เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม Maser นะฮะ
ในเวลามันแคนเดียวกันแล้วนี่
โอเค
โอเลย
ก็ตอนนี้นะฮะก็อยู่ในแข่ง
โอก็ไปเถอะ
Midwars นะครับในแมตช์ที่2นะฮะ ก็เมื่อวานก็ถ้าเกิดใครได้ดู HoN TV ก็นะฮะก็จะไม่มีการอัดลง
โกเลยเนาะ
YouTube แล้วกันเพราะว่าได้ HoN TV แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ออก
เออ
HoN TV เราก็จะ let's go พี่ let's go ก็เราก็จะเล่น ตัวอะไรเรายังไม่รู้นะฮะก็โอเค go เลยครับผม yeah Midwar โหมด by ban นะฮะก็เลือกแบนคนละตัวนะ
ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้ไม่ได้ยินปะ
ได้ยินครับผมได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ไอเบเฮไม่ต้องแบนนะอยากเล่น
ได้ยินเดี๋ยว ยอมแบนเบเฮนะ
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
Ban.
ยอมแบนเบเฮนะ
ผมแบนด็อกเตอร์นะฮะไม่อยากเห็นด็อกเตอร์นะฮะ แล้วก็แบนเจลานะเพราะว่าทีมนั้นเล่นเจลามาก่อนนะฮะ
ไม่มีคนตอบเลยวะ
ว่าไงลูกพี่ ได้ยินอยู่ลูกพี่
ตอบเลยวะ
โดนแบนอย่างนี้ ฮีโร่ที่ผม
เดี๋ยวยอมเล่นแฮมเมอร์แล้วกัน
Demented Shaman. Choose wisely.
ดีเมนติชาแมน
Hammerstorm.
ผมเล่นเป็น Pyromancer แล้วกันนะ
Gladiator.
เป็น Pyromancer Forsaken Archer ก็มานะฮะ
Vindicator. Pyromancer. Magnus. Forsaken Archer.
แคท ขอเด็ดๆ
ทำไมเจไปไพโลวะ
Hellbringer.
<laughs> ผมเลือกไม่ได้อะมันเลือกได้ไม่ทุกตัวพี่
Rally.
อ๋อ
คอมโบเมื่อวานกูเลยนี่หว่า
<laughs> ทำไมมันเลือกได้ไม่ทุกตัวยนายอนสร้างห้องอะไรเนี่ย
Let's get it on.
นะฮะก็ฮีโร่นะครับทีมนั้นก็จะมีวินดี้นะฮะมีเอเมอรัลวาเดนกาเดเตอร์แม็กมัดแล้วก็เฮลบิงเกอร์นะฮะ โอเค เล่นเป็น Pyro แล้วกันฮะก็ไม่ต่อ skill นะฮะไม่ต่อ skill กันก็จะเป็น Hammer เปิดก่อนนะฮะแล้วก็ Forsaken Archer skill ตามแล้วก็เรลลี่เข้าผมก็ skill ต่อนะฮะ Limited ก็คอย support นั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันครับว่าในรอบที่2นี้จะเป็นอย่างไร โอเค item ที่ผมจะซื้อผมก็ ซื้อมาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ
ไปบวกเลยปะวิ่งไปเลยปะ ตัวหนึ่งสู้ได้เนี่ย
ได้พี่ได้
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยทำไมพูดอยู่คนเดียววะเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินได้ยินแคท
ได้ยิน
<laughs> เอาละฮะ
ไม่เห็นมีใครพูดเลยเลย
เอาละจังหวะนี้นะฮะวิ่งไปเลยฮะ นี่ไง combo คอมจอยเรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยเอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนครับผมไปไหนครับผม
ถอยถอยถอย
ได้แล้วก็ถอย
เดี๋ยวพอดแป๊บนึงที่ผมไม่ได้ยินเลยเลย
วิ่ง เอาแคท แป๊บนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องมารยาท
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ
ครับว่าไงได้ยินครับได้ยินยัง
อ่าได้ยินได้ยิน
ฮัลโหลฮัลโหล
แคทแคท แคทแคทเอาใจยากจังเลยครับ
ไม่ได้ยินใคร มันเป็นอะไรมัน
มันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแคทแคท โอ้แท้ก็มาดูฮีโร่กันหน่อย line up นะฮะแคทแคทเล่นแรลลี่นะครับผมส่วนนายอน
เดี๋ยวลองออกเกมเข้ามา
เล่น Hammer นะครับผมฟอร์เซเคนอาเชอร์เล่นโดยพี่โบนนี่นะฮะก็เป็นทีมเต่าคนนักแข่ง
ยังมีปุ่มติ๊กปิดเสียงไมค์ในเกมอยู่อะ
ตัวเก่าๆเลยนะฮะ
ติ๊กอยู่หรือเปล่า คุยมัน
แล้วก็ดิมิเต็ดชาแมนเล่นโดยพี่ฮุกกี้นะครับผมส่วนผมเล่นไพโรแมนเซอร์นั่นเองนะฮะ สบาย <laughs> รู้สึกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะออกไอ้นี่ก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแคทแคทเทพเจ้ามีปัญหาแป๊บหนึ่งก็ดูกันชิวๆนะขำๆไปนะฮะก็ไม่รู้นะว่าจะเข้าถึงรอบไหนนะครับผมถามว่าทีมนี้ใครเป็นคนจัดตั้งขึ้นมาอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่านายอนเนี่ยคนที่เล่น Hammer เนี่ยเขามาชวนผม บอกว่าเจมาแข่ง Midwars ด้วยกันไหมทีมก็จะมีพี่ฮุกกี้
สั กคน
มีพี่บอนนี่มีนายอนมีแคทแคท
คนเข้าใจ
รักเธอคนนี้
เจไม่ร้องเพลงเลย
24ชั่วโมง
ชั่วโมง
เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ก็อย่าง I love you
yeah อ่ะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับลูกพี่
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
พูดหน่อย ไม่ได้ยินเหมือนเดิม
อาชีพหาย <laughs> ไม่เป็นไร
ฮัลโหล
สรุปได้ยินยังเนี่ย
ได้ยินยังลูกพี่ ปิด แคทแคทนี่เขาเอาใจยากจริงๆอ่ะ
เอาเลยเปล่าได้ยินยัง
ฮัลโหลฮัลโหลพูดดิ
ปล่อยมือฉัน
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมเนี่ย
ถู
อ๋อ
กแล้ว
ได้ยินแล้วว่าแล้วทำไมไม่ได้ยิน
เออ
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 แคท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 มึงปิดเสียงไมค์ไว้ใช่ไหม
รู้ว่าทำไม เออถูกต้อง
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ปิดเสียงไมค์กูว่าแล้ว
กูว่าแล้วกูต้องเป็ดกูเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เดินจากฉันไป
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
เฮ้ยเอาแคทแคทมันไปเก็บทีเนี่ย
ไปกันเลยสิวะ
กูว่าแล้วกูถามมันไม่เคยตอบสักทีเลยแคทแคทลูกพี่กูเนี่ย
จนพาไปถึงปลายทาง
เลิกร้องเพลงดิ
<laughs> มึงเลิกร้องเพลง
ไอ้นายอนนี่เดี๋ยวนี้ยิ่งทักเฟซนี่ไม่ตอบฟอร์มเยอะ
นะฮะ
เอาตอนไหนบอกนะติ๊กเลยเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวตามให้
เปิดเลยก็ได้เนี่ยวินดีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเปิดเองดีกว่า
ได้ได้
นี่ไง stun ต่อ skill กันแบบขั้นเทพ
เฮ้ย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 
สวยสวย
ไปถอยมาถอยมา
นะฮะต่อ skill กันนะแต่ว่าทีมนั้นมีตัวขัด skill เยอะอยู่นะ
เดี๋ยววาดให้แป๊บนึง
มี Gladiator นะฮะที่สามารถขัด skill ได้แล้ววินดี้ก็สามารถขัด skill ได้อีกนะฮะ ก็ทำให้แบบเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ
เดี๋ยวพี่ออก stream บูแล้วพี่ออกเคิร์กต่อเลยนะ
ออก perk
ได้ได้
อ๋อเอาน่าจะเอามาจัดการ golem ของ Hellbringer นั่นเองนะฮะ
ไม่มีคนออกขวดอ่ะ
โอ้ทีมนั้นขัด skill แล้วค่อนข้างดีเลยฮะ แล้ว rune ไม่เก็บฮะ อ้าวลูกพี่ว่าไงลูกพี่ว่าไงลูกพี่ว่าไง โอ้ยปล่อยไก่มาช็อตนี้ฮะ
มันต้องสไลด์มุมนั้นถ้าไม่สไลด์มุมเนี่ยมันจะเข้าไปในป้อมมันจะเสี่ยงเกินไป
<laughs>
Illusion.
<laughs>
โอเค โอเค
โอเคครับ
ถือว่าตอบโจทย์นะฮะก็แคทก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีหลักการ
ความจริงแรลลี่นี่ก็ signature เลยนะไม่มีอยู่แล้วมา stun พลาดอะไรอย่างนี้คือมันเป็นจังหวะแบบ50-50เมื่อกี้
อ๋อเอ้ย
อ๋อครับครับ
จะว่าไปไหนเปิดจำนานให้ฟังหน่อยพี่ลูกพี่เปิดจำนานให้ฟังหน่อย
ครับกัปตัน
เปิดตำนานมหาเทพแคทลี่สไลด์ลื่นถึงขั้วโลกใต้ไว้ก่อน
ยืนฟังยืนฟัง เอาเลยนะ เปิดเสร็จตั้งงานจะได้บวก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รออยู่รออยู่
เดี๋ยวก่อนดีไม่ได้คิดเลย
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลย ผมก็จะเน้นไปที่ skill 1นะฮะเพื่อ wave แรงๆนะครับผม skill 2เนี่ย stun ก็เอาไว้แค่1ก็พอ
เอาเลยนะ
รอจังหวะครับผม นี่ไง stun สวยครับผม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 สวยฮะโอเคเป็นการต่อ combo ที่สวยงาม นะฮะถือว่าใช้ได้ฮะแคท ก็ดีฮะผมไม่ได้ kill เลยฮะ <laughs> ช็อตนี้ ก็จริงๆเราไม่จำเป็นต้อง fix ไว้ที่ hammer ต้องเปิดนะถ้าเกิดเรามีจังหวะที่สามารถ stun ได้เราก็ stun ไปเลยนะฮะ ผมออกมาเป็น power supply ก่อนนะครับเพื่อที่จะ เน้น stat แล้วก็ ยิงหมอย Warden ทิ้งด้วยฮะ ค่อนข้างมีปัญหานะครับตัว Warden ถ้าเกิดติดหมอยมานี่จะค่อนข้างมีปัญหากับมัน
Regeneration.
นะครับผม นะ
ใช่
เพื่ออะไรแคทแคท นี่นี่นี่
เดี๋ยวรอวาเดนมันไม่ออกมาเลยวะ
แคทแคท skill 2 นั่นแหละ ปวดหูไปดิทีมมันปวดหูไปดิปวดหูไปดิ
นี่ไงตันเลย
นี่เป็นแผนเขาเรียกว่าล่อ
เอ้ย
ตันสี่แล้วอ่ะแต่ทำอะไรไม่ได้อ่ะ ติดเสาวาด
เอ้ยตาย <laughs> โอ้ my god
เฮ้ยแม็กมัดแม็กมัดแม็กมัด
เจเจรีบดิเจ
แบบนึงผมจะตายเมื่อกี้
Serial killer. Smackdown.
สวย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
แหมพี่ฮุกกี้ต้องให้ผมเสียวตลอดเลย
ตอนได้ปะเจ
โอ้ย skill
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยแคท
มันดักทุกตัว <laughs> วิ่งก็ไปไม่ได้
พี่มอสเอาเลยพี่ ผมได้เก็บพี่ ได้เก็บ skill เก็บเลยวินวอล์กอ่ะ
โอเคผมไปกัดต้นไม้กินก่อนนะฮะต้องซื้อรองเท้าแล้วฮะจังหวะนี้
Invisibility.
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 6-0 ครับผม ก็ไม่เป็นไรฮะถึงวันนี้ผมไม่ได้ออก HoN TV แต่ก็อัดมาให้ดูกันนะว่าพวกเราเล่นกันอะอยู่อะไรยังไงนะครับผม โอ้ย skill ปวดมากฮะ skill เขาสามารถดักไม่ให้เราวิ่งเข้าไปถึงตัวได้ค่อนข้างเยอะอะ วินดี้หนึ่งอะแม็กมัดวินดี้ กาดิ
ยิงใกล้ๆกันเดี๋ยวฮิวให้ทีหนึ่ง ได้อยู่
ฮิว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  มายืนใกล้กันนะจะได้ฮิวฮิว ฮิวแบบคุ้มคุ้ม
ซื้อยามาเติมบ้างก็ได้ จะได้มีมานานเลย
เดี๋ยวผมซื้อมานามาให้พี่
ไม่ซื้อยามาเติมเลย
<laughs>
คือก็บอกมันอยู่อะว่าทำยังไงก็ได้ให้ยืนวอลได้นานๆเนี่ยแม่งไม่รู้จักซื้อของซื้อขวดมากันบ้างหรอก
ของซื้อขวด นะตัวพี่บนนี่บ่นแล้ว
Double damage.
นายอนเลยนายอนเลย
อันนี้ฮีโร่นี่มันเหมือนเมื่อวานเลยป่ะน่ะ
นะทีมเขาก็ spam skill มาเรื่อยนะฮะ พยายาม skill ทักทายเข้าไปเรื่อยๆฮะ แคทยังไงวิ่งไปติดหมอย ทีมนั้นรู้สึกว่าจะกอดป้อมเลยนะไม่ออกมาเลยนะฮะ โอ้โหนี่ skill ดักทางไปเลยฮะ เดี๋ยวเขาตีกันละเขาตีกันละเดี๋ยวเฮ้ยเร็วรีเอาจริงอ่ะ เดี๋ยวดันคลิปไปก่อนแล้วพี่
อ้าว
เอ้ยมันเห็นว่ะ โอ้โหเอาเรื่องฮะไปแล้วฮะพี่บนนี่สวยงามครับผม ไงฮะเข้าเลยไหมจังหวะนี้ นี่ฮะ skill รัวๆครับผม โอเคต่อ skill ก็ได้ค่อนข้างดีฮะผมก็จะออกมาเป็นรีมานาแล้วกันฮะเพื่อที่ช่วย support นะไม่ต้องให้ทีมเราแบบวิ่งกลับบ้านบ่อยๆนะฮะ ก็ฮีโร่ที่ผมทีมผมเลือกมานี่ก็จะแบบเน้นว่ายืนเลนได้นานๆโดยที่เราที่
รีเจน
เฮ้ย
คุณผู้ชมเห็นกันไหมฮะ
Regeneration.
คืออยากจะถามว่าทำเพื่อ
เลย
ไม่มันเป็นแผนล่อให้แบบมันเห็นว่าเราใช้ skill ไปแล้วมันจะได้เข้ามาแล้วเราก็จะสวน
โอเค
แผนเยอะจังวะ
เตรียมมากี่แผนนะแคทแคท
เยอะอยู่งานนี้บอกเลยว่าเอาจริง
เฮ้ย
เข้าป่าไม่ได้
แหมเอาจริงนะแคทแคทเอาเรื่องใหม่ละ
ไงยอมไม่ซื้อยามาเติมเองบ้างวะ จะเหลือเลือดครึ่งหนึ่งเพื่อหาเลยวะ
โอ้ยโดนใบโดนอะไรนักกันนักกันหนา
กูเปลืองมานาฮิวเพื่ออะไรซื้อยามาเติมก่อนดิ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เออ นี่หาบวกมาตั้งนาน
ยื้ออยากมาเติม นายอนนะนายอนนายอนอีกอะ
ต้องเติมเองไปก่อนตอนบวกกูยังมีมานาเหลือกูไม่ได้รีมานาเลยอาทิตย์7แล้วเนี่ย ได้หาเลย
นาทีที่7แล้วยังไม่ได้เลย ทีมเขาก็กอดป้อมเลยฮะไม่ออกมาเลย กะว่าอยู่ในป้อมมันอย่างเดียวเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับผม ตอนนี้ก็ท่าทางไพโรแมนเซอร์จะค่อนข้างฐานะดีนิดนึงนะฮะ
เอาดิ
มันไม่ได้อะสไลด์เข้าไปแม็กมัดก็เสียบ
แคทแคทไม่เชื่อใจพวกเราเหรอ
ถึงได้เฮดละ ไม่มันต้องไม่เสี่ยงอะเอาเป็นสกอร์ศูนย์ไปเลยเกมนี้
เจ็ดแค่
แค่
สกอร์ศูนย์ไปเลย
ซื้อยาเหรอ
นะฮะ
เล่นเลยอย่ามึงเสี่ยงต้องใจเย็น
เดี๋ยว แคทแคทเล่นอย่าไปเสี่ยงต้องใจเย็น เมื่อกี้นี่มึงทำอะไรมึงไม่เสี่ยงเลยใช่ไหมมึงเข้าไปในบ้านเขาเนี่ย นี่ นะ skill ครับผมตีป้อมไม่เข้ามาก็ตีป้อม
ๆเอาดัตมากดหามันดีกว่า
โอ้ยโดนขัด skill โดนใบ
เชี่ยเอ้ยแม่งใบ้
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้ว
เฮ้ยไม่ตายด้วยว่ะ
สวยสวย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ถ้าตายแล้วจะมีกูไปทำไมอยากจะถาม
นี่กูเวฟไปไหนเนี่ย
โอ้
งง
นะ
ไอ้ห่า เล่นไม่ต้องตีหรอก
เอาเหลือง
เขาเรียกว่าเชื่อใจกันเว้ย
สัตว์พี่มดนี่คิดว่าตายแล้วชัวร์กูฟันธง
ไม่ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
เฮ้ย
กลับบ้านเลยนะกลับบ้านเลยนะ
ไปละ กลับบ้านนะ ดีก่อน
กลับบ้านเรา รักรออยู่
ลุ้นเหมือนกัน
ผมก็งงนะเมื่อวานแค่ถามว่าทำไมเล่นกันเงียบจังอ้าวเราก็คุยกันทั้งเกมด้วยว่ะทำไม ก็คุยกันทั้งเกมแต่แคทเขาไม่ได้ยินนะฮะ เราซื้อบอร์ดแบนหนึ่ง นะ มาดพี่กันเยอะจริงๆอะแคท
มีริมานาละ
ผมก็มีแล้วพี่
แก้บาดหน่อยแก้บาดหน่อย
แก้วงแก้วอร์ดนะครับผม โอ้ย
ไอ้หยา
โอ้โห skill เอาเหลือง
เฮ้ยรอดีนายเจดีกว่า
เฮ้ยไม่เอาเด
คุมไม่ได้
เวฟแม่งอะ
มันปักตรงเนี้ย
นี่ไงสังหาร สังหารด้วยความเหี้ยมโหดและอำมหิต นี่ไงยิง สวย เวฟไป
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
สวยงามฮะเดี๋ยวผมขอไปวอร์ดไว้หลังป้อมก่อนนะฮะ Mission Impossible ครับผม วอร์ดไปหลังป้อมฮะ จะได้มองเห็นนั่นเองนะครับผม โอเคส่วนรองเท้าผมออกเป็น Stream Boot นะออกเป็นมือไว้ก่อนเลยนะยิงไวๆนะฮะ มานาครับไม่พอใช้บอกนะ
หวังเก็บไว้
ป้อมใกล้แตกยังป้อมใกล้แตกละ สกอร์ตอนนี้ 17-0 เอาสิเอาสิโอ้โห ลูกพี่แคทเรา นี่ไงไปฮะดันด้วยความว่องไวดันคีมฮะจริงๆ
บอกได้นะเดี๋ยวเพิ่มเกาะให้จะเข้า
โอเคโอเค
โอเคเอาป้อมมา
โดยได้ไปเถอะ โดนใบนะ
ไม่อีกแล้ว เจยิงไว้เจ
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
มันไม่ได้กระดิกพี่ โหตายเลยไม่ได้กระดิกเลย
ตายคู่ไป
Super awesome skills!
Savage double tap.
ใครตายกับเราวะเนี่ย
มันเกิดมาละไปไม่ได้
พี่ฮุกกี้เราตายพี่ฮุกกี้เราตายสกอร์8เปื้อน
<laughs>
เฮ้ย
โดนไอ้นี่ไงโดน skill ข้างหลัง
สกอร์8 เปื้อนละ
ตายไปละ มันเล็งตัวพี่อยู่อะ กระดี่
โอ้
เอาซิเอาซิ เอาซิ เอาซิ เอาซิเอาซิ
เด็กๆไปน้อง
เฮ้ย พิษแรงจังเลย โอเคเดี๋ยวผมจะออกมาเป็น item ที่ support ให้เพื่อนยืนเลนได้นานๆก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ heal นั่นเอง
มีบิงครับ
นะฮะ แป๊บนึง heal อยู่ไหนวะสนับสนุนโอเค
กลับบ้านก่อน
นี่ครับผมสนับสนุนมาเลยฮะ มา จะได้ยืนเลนได้กันนานๆนั่นเองนะฮะ ตอนนี้สกอร์ 24-3 ฮะตายไปเลยตัวหนึ่ง สกอร์8เปื้อน heal ด้วย heal ด้วย heal ด้วย โอเค
น่ากินไอรีเจน
ทีมเขามัน combo ulti อย่างนั้นเลยใช่ป่ะ
อยากได้จังรีเจน
Regeneration.
โยกหลบโยกหลบครับผม นี่แน่
อุ้ย อุ้ยตายเลย
ไม่ได้กระดิก นี่แน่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 
ว้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
โอ้ย
ตีฟรีเลย
กูเอง ขอตีหน่อย ขอตีหน่อย
ไม่
กินแล้วนะเด็กๆไปน้อง
กลับบ้านเรารักเราอยู่ เจโด ที่ผมออกมาเป็น โลฮิลนะฮะหรือว่าแอปโซเรตนั่นเองนะครับผม
พยายามปั๊มก็ได้ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับนะ
กลับบ้าน
ผมกำลังให้โลฮิลมาส่งอยู่
เฮ้ยออกแล้วออกมาอีก
มา
ออกของ damage ไปสิ
แยกล่าง
หาย
เล่นออกของ damage ไปเลยเจ๊
โอเคได้ครับผม ก็ผมจำคำพี่มดไงพี่มดบอกว่าออกของช่วยกันไง
ไม่อันนั้นไอ้นี่ดิไอ้ส่วนนั้นมันก็ส่วนนั้นดิ คนอื่น มันหน้าที่คนอื่นไม่ใช่หน้าที่เรา
โอเคครับผม <laughs> ของ damage งั้นผมก็จะออกมาเป็น พวกน่าจะแบบเน้น damage เวทอะไรพวกนี้นะฮะ โอเคตอนนี้สกอร์ก็ ค่อนข้างดูดีนะฮะทีมเรา
เอาวินดีป่ะ
เอาละฮะจังหวะนี้เปิดมา โอ้ย combo นี่ไงช่วยๆกันครับผม
หรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
โอ้โห แม่งได้หยม
หอมฉุยที่บอกตรงๆนี่มัน
สวย
เด็กๆไปน้อง
โอ้ยวิ่งติดใครเนี่ย
โอ้
no no เฮ้ย มันน่าโดนจริงๆเลย โอ้ยนี่ก็ยัง กลับดีไหม สายหน้าด้าน gaming ฮะ เอาละฮะเพื่อนบวกจังหวะนี้ไม่มีการกลับบ้านเกิดขึ้นอะไรทั้งนั้นครับผม รอจังหวะก่อน
นักหนาวะเนี่ย
รอจังหวะก่อนนะฮะ โอ้โห ไอ้สองตัวแท้งกูเนี่ย
ฮึกเหิมอ่ะ
นี่ไงตีแม่งเลยนี่ไง นี่ไงเอาไงกันนักกันหนา ปอมกตีก็ยิงจังเลย
มันก็ถอยไปพี่เดี๋ยวยืนบังให้
ขู่นะฮะไม่ให้เขาวิ่งเข้ามา วินวอล์กนะลูกพี่
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ขอ
อ้าว
สวนนี่นายย้อน หนีไหมอ่ะ
พี่ผมฮิวให้
บวกไปเลย
Bloodbath.
บวกไปเลย
บวกไปเลยบวกไปเลยอย่าไปกลัว เอาละ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
โอเคสวยครับผม
แค่นั้นแหละ กลับแล้ว
สวยครับผม
มาหมด
มาห้าข้าก็ตบเรียบ
กลับบ้านแล้วจ้า จังหวะนี้ออกมาเป็น damage นะฮะก็
ใช่
ถ้าคิดถึง damage ก็น่าจะค้อนสายฟ้า อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เอาละทุกคนครับตอนนี้แคทแคทกำลังอยู่ในกล้องนะฮะออกกล้องอยู่ภาพจับไปที่แคทแคทครับผม แคทแคทมีอะไรจะพูดถึงการตายเมื่อกี้ไหมฮะ
มันเป็นแผนครับผม
แผนโบราณเปล่า มันเป็นแผน นะฮะผมจะเชื่อใจเขาเลยนะแคทแคท ผมจะยอมใจเขาเลย โอเคไปฮะ เฮ้ยทำไมตรงนี้มันเป็นยาแดง2อันจริงๆ
ยอนไปบิงไปเลยเนี่ย
เอาสิเอาสิแคทแคทเอาสิ เอาสิ
ทุบป่าทุบเวลา อุ้ยตายบอกว่า
เตะเตะ
ไอเฮลบิงนี่ก็แรงแรง
ประมาทมันไม่ได้นะเฮลบิงเนี่ย skill แม่งก็แรงมากเลย damage เวทนะฮะ
Regeneration
นี่ไง แล้วโดน skill น่ารำคาญจังเลยเว้ย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ตบกูยังลูก
เอาบาแลกก่อนบาแลกบาแลก เอาบาแลกมาก่อน
เอาบาแลกก่อนนะ
บาแลกก่อนบาแลกบาแลกก่อน
เย็ดแค่
อีตัวใหญ่อีตัวใหญ่
แต่ตายเยอะสุดแท้โว้ยเกมนี้
เฮ้ยแมนมัดมาแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วย โอ้โหแล้ว skill อะไรมันเยอะแยะไปหมดฮะ skill อะไรมันเยอะแยะไปหมดฮะมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนวินดี้วินดี้วินดี้ what are you doing to school yeah bitch shit
ข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ไอ้หมวกมัน
บาแลกบาแลกบาแลกแล้ว
มา นี่ไม่งามไส้
ข้าก็ตบเรียบ
บาแลกนี่เลือดมันเด้งปะ
อ๋อยโดน
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ย
ฮิวข่อยแน่
แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย ถึกเว้ยถึกเว้ยถึกเว้ย ถึกเว้ย
โดนเสียบนะ
มีฮิวอยู่พี่
Just a couple of more for epic beatboxing. I see a new avatar in your future.
สวย
อุ้ย
โอ้ช่วยไม่ทันอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรเมื่อกี้กดปิดหน้ากากอะ
สวยงามครับผม
Nemesis.
เฮ้ยบันแหลกก่อนดี
ตอนแรกก็
มึงอะไรเนี่ย
แตกเลยอ่ะ
เองแล้วไง
แคทเขาบอกตีบาแหลกก่อน
ยังไม่ได้ตีบ้านเลยเมื่อกี้คีปตี
โอเคก็จบไปฮะ จบไปที่สกอร์ 53-10 นะครับผมฆ่าไป 14 ตาย 1 assist 26ครับก็ เข้ารอบไปฮะ ก็ชนะ Midwars รอบที่ 2 ไปได้ก็เข้ารอบ 3 ไปนะฮะ ก็ขอบคุณผู้ชมที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสกอร์หลังจบเกมด้วยนะฮะ ก็ แน่นอนว่า carry บอนนี่ของเรานะฮะ GPM มากที่สุด นะฮะ โอเค บ๊ายบายครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ฮะ คลิปหน้าจ้า